ยกมือบรรจงและขึ้นตรงเนื้อหัวฟากเนื้อฟากตัวผมลุกลานเจ้าปักใต้สำเนียงบ้านชานฟังแล้วมันแข็งแข็งโกภาษาทองแดงแข็งแข็งแต่จริงใจ
อยู่อพาร์ตเมนต์ใช่ไหมอยู่คอนโดใช่ไหมอยู่ห้องแถวใช่ไหมแล้วท่านอยากเลี้ยงนกขุนทองใช่ไหม สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งกับกับผมช่างเชษฐ์สงขลาและช่องนายช่างฟาร์มนกนะครับหลังจากที่พี่ๆหลายๆท่านถามผมมาว่า ไม่มีพื้นที่แต่อยากเลี้ยงนกขุนทองทำอย่างไรดีนะครับหลายๆท่านเนี่ย ชอบนกรักนกนะครับแล้วก็ขาดนกไม่ได้แต่ชีวิตมันจำเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษาหรือว่าเป็น หลายๆท่านทำงานนะครับทำงานที่ต้องไปอยู่หอพักต้องไปอยู่อพาร์ตเมนต์นะครับหรือว่า ซื้อบ้านอยู่ในพื้นที่ชุมชนนะครับมีพื้นที่น้อยแต่อยากเลี้ยงนกขุนทองนะครับ ทีนี้วันนี้ผมมีคำตอบครับว่าจะทำอย่างไร อันที่จริงแล้วนกขุนทองไม่ได้ต้องการพื้นที่อะไรมากมายครับแต่ต้องการความเหมาะสมในการใช้ชีวิตนะครับวันนี้ผมได้มาทำ แบบคร่าวๆนะครับเน้นย้ำนะว่านี่ทำคร่าวๆนะทำเพื่อที่จะ ให้พี่ๆทุกท่านได้เห็นนะครับ อันนี้เป็นกรงหมอนครับขนาดลึกสี่สิบ ยาวไปด้านโน้นหกสิบนะครับสูงก็ประมาณห้าสิบเซนนะครับทีนี้วิธีการก็คืออย่างแรกเลยเราต้องทำกระบังลมกระบังลมให้นกได้บังนะครับเนี่ยผมทำกระบังลมลงมาประมาณนี้ประมาณคืบหนึ่งนะครับแล้วก็ ทำรอบนะครับส่วนด้านหลังนี้ทำทึบเอาไว้นะด้านหลังทำทึบเอาไว้เพื่อเวลาลมพัดมาทางนี้นะฮะมันจะได้ไปปะทะด้านหลังแล้วทำให้ลมไม่โกรกนกมากนักนะครับส่วนด้านด้านข้างตรงนี้ด้านหน้าด้านข้างเนี้ยนะปล่อยให้โล่งนะครับให้ลมสามารถที่จะพัดผ่านได้ เพื่อที่จะได้ มีความสะอาดสะอ้านนะครับเวลาแดดส่องมาก็ได้โดนแดดได้อาบน้ำบ้างนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ด้านในนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับ ด้านในเนี่ยผมจะมีโคนหนึ่งอันนะมีโคนหนึ่งอันเวลานกมันต้องการหลบลมก็สามารถที่จะไป อยู่ตรงนั้นได้นะครับมันก็จะไม่โดนลมแต่ถ้ามันต้องการแดดก็สามารถที่จะลงมา อาบแดดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ผมจะใส่บ้านเอาไว้นะอันนี้ใส่บ้านแปะเอาไว้แบบนี้แล้วก็ด้านในเราก็เจาะรูให้นกเข้าไปในบ้านได้นะครับเนื่องจากว่าถ้า เเราไม่ใส่บ้านนกมันก็จะไม่มีที่นอนนะมันคือนกขุนทองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเกาะคอนนอนได้ครับถ้ามันไม่มีบ้านแบบนี้มันจะนอนที่พื้นพอนอนที่พื้นลมก็จะโกรกนะทีนี้นกเราก็จะเป็นหวัดนกเราจะเป็นไข้ได้นะครับเพราะฉะนั้นนกขุนทองจะต้องมีบ้านแบบนี้ ถ้า กรงใหญ่กว่านี้หน่อยแล้วก็เราต้องการที่จะเอาบ้านเข้าไปไว้ข้างในก็ได้นะไม่มีปัญหานะครับแต่ว่ายังไงก็ต้องมีบ้านแปะบ้านเอาไว้นะนะครับแล้วก็ผมก็ ใช้แก้วน้ำแก้วอาหารแบบเนี้ย ง่ายๆนะครับเราก็สามารถที่จะใส่น้ำใส่อาหาร นกก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในนี้ได้นะครับใช้ชีวิตอยู่ในนี้ได้ตลอดไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นสองปีสามปีห้าปีนะพอกรงผุเราก็เปลี่ยนกรงใหม่นะครับเพราะฉะนั้น สำหรับ ทุกท่านที่ต้องการเลี้ยงนกเลี้ยงนกขุนทองและไม่มีพื้นที่วิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้ท่านสามารถที่จะเลี้ยงนกได้และนกก็จะสามารถที่จะอยู่อย่างมีความสุขได้นะ เอาหลายๆท่านก็มีคำถามอีกว่าเฮ้ยช่างเนี่ยเองมีเครื่องมือแต่ถ้าพี่ไม่มีเครื่องมือพี่ทำอย่างไรล่ะนะถ้าพี่ๆไม่มีเครื่องมือก็สามารถที่จะเปลี่ยนวัสวัสดุพวกนี้อาจจะเป็นไวนิลนะอาจจะเป็น ฟิวเจอร์บอร์ดก็สามารถที่จะทำได้มันอาจจะ ระยะเวลาในการใช้งานอาจจะสั้นไปหน่อยพอถึงเวลาที่มันผุมันพังเราก็ค่อยเปลี่ยนนะฮะแล้วก็ กรงก็สามารถที่จะ ใช้แบบอื่นได้นะแต่ว่าก็ให้มันมีขนาดที่นกก็ได้ขยับตัวได้สะดวกหน่อยนะครับ ผมยืนยันนะครับว่าแบบนี้ใช้ได้แน่นอนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดตอนนั้นผมยังเป็นนักเรียนอยู่นะครับผมก็ไปอยู่ที่แมนชั่นเหมือนกันแล้วก็ ใช้วิธีเลี้ยงนกด้วยกรงหมอนแบบนี้นกอยู่ในที่อยู่ที่นั่นห้าปีไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับพี่ๆหลายๆท่านที่ชอบ เลี้ยงนกแต่ไม่มีพื้นที่นะอันนี้ คือทางออกที่ดีสำหรับท่านครับ และก็สุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากทุกๆท่านนะครับติดตามผมในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะช่องทางเอ่อ Facebook ช่องทางเพจและก็ทาง ไลน์ Application นะครับแล้วก็ ไม่ว่า ทุกท่านจะสงสัยเรื่องอะไรก็สามารถที่จะถามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับถ้าจะให้สะดวกก็เข้าไปใน Facebook ส่วนตัวนายช่างฟาร์มนกแล้วก็ถามได้เลยโทรคุยได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจส่วนว่าพี่ๆท่านไหนที่ต้องการที่จะให้ผมทำคลิปใน YouTube เรื่องอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาและเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาตอบใน ช่องทาง YouTube จะทำคลิปแบบนี้มาตอบคำถามให้ทุกๆท่านได้ ดูกันครับ กับผมนายช่างฟาร์มนก ยินดีตอบทุกๆคำถามเพื่อให้สังคมของคนเลี้ยงนกดีขึ้นสำหรับวันนี้กับผมช่างเชษฐ์สงขลาและช่องนายช่างฟาร์มนกขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เขาเรียกว่าปักใต้ สำเนียงบ้านชานฟังแล้วมันแข็งแข็งโกภาษาทองแดงแข็งแข็งแต่จริงใจ